คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แสนจะยากมาก ไม่ใช่เกิดง่าย
ค่ะ
ต้องมีคุณสมบัติมนุษย์มาครบ คุณสมบัติมนุษย์นั่นคือศีลห้า ตั้งแต่ปาณาถึงสุรา แต่คำว่าคุณสมบัติมนุษย์คือศีลห้านั้นก็ตีความให้สั้น คือคนที่มีสติปัญญา ถึงจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้
ค่ะ
ถ้าคนไม่มีสติปัญญาต้องเกิด ไม่มีอะไรผิดกับสิงสารสัตว์ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เยอะแยะ แล้วจะรู้ว่าอย่างไร นี่แหละคือคุณสมบัติมนุษย์ก็คือมีสติปัญญา
ค่ะ
เป็นมนุษย์แปลว่าจิตสูง ถึงจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ แต่น่าเสียดายนะ มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ทำความเป็นมนุษย์ให้ต่ำต้อย นี่ เวลาจิตประภัสสร คุณโยมดวงตาโปรดจำไว้ด้วย ออกมาจากท้องแม่เนี่ย จิตประภัสสรผ่องใส
ค่ะ
แต่มาคลุกฝุ่นคลุกธุลีกัน ทุกกิเลสนานาประการเข้า เลยผ่องใสหายไป เลยคุณสมบัติมนุษย์มันจึงค่อยๆ เลือนลางและหายไปจากมนุษย์ เลยตัวเองก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน
ในคราบของมนุษย์
ในคราบของมนุษย์ มนุสสเปโต
ค่ะ
นี่ต้องเท้าความก่อน
ค่ะ
มนุสสเปโตคืออะไร ร่างกายเป็นมนุษย์สวยๆ จิตเป็นเปรต อยากได้ของเขาอย่างเดียว เสียเพราะไม่เอาด้วย
ค่ะ หลวงพ่ออย่าชี้ทางหนูมาก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะชี้ให้ฟัง จะชี้ให้ฟัง ไม่เป็นไร มนุสสเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่จิตเป็นเปรต
ค่ะ
เป็นเปรตอยากได้เสียเพราะไม่เอาด้วย อย่างนี้มีมาก และแถมเป็นมนุษย์เดรัจฉาโน ร่างกายเป็นมนุษย์สวยด้วยแต่จิตเป็นเดรัจฉาน
ค่ะ
เพราะเหตุใด ขวางคนโน้นขวางคนนี้ ใครจะทำความดีก็ไปขวางเขา ขวางเขาตลอดรายการนี้ต้องเท้าความก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้น มนุสสเนรยิโก ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่จิตเป็นนรก ไปบ้านใครทำให้บ้านนั้นเดือดร้อน เบียดเบียนคนโน้นเบียดเบียนคนนี้ เนี่ย อย่างนี้เรียกว่านี่เนรยิโก มนุษย์นรก นอกเหนือจากนั้นแล้ว มนุสสภูโตหายากมาก คือมนุษย์สมบัติ เป็นมนุษย์สมบัติก็มีคุณสมบัติคือศีลห้าครบ เป็นมนุษย์ผ่องใส แล้วแถมเป็นมนุสสเทโว ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นเทวดา
อ๋อ
มีหิริโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะอะไร ละอาย เกรงกลัวต่อบาปทุจริตผิดศีลธรรม มันอายไปหมด แล้วกลัวเกรงต่อบาป อย่างนี้เรียกว่ามนุสสเทโว มีหิริโอตตัปปะ
ค่ะ
คนเราเดี๋ยวนี้มีที่ไหนล่ะ จิตสูงมีไหม ร่างกายสวยอย่างเทวดา คุณภาพไม่มี เหมือนยาเภสัช ยาเภสัชคืออะไร ยาที่เรากินมันหมดอายุแล้ว